พี่น้องขึ้นจากดำนาใหม่ๆ
ดำหน้ายังยามนี่
โอ้ย
แม่พอแล้วแม่
ขยันตัวดำนา
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วไล่แตก
<laughs> โอ้ตัวใด มามาพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
แซ่บๆด้วยกัน
อืม
ไป
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมากับเจ้าหลานนี่เก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มากินส้มบักค้อนะแม่เนาะเออใส่น้ำปลาร้า เอ้ยน้ำปูร้าพาแซ่บน้องหมวยเบาแดงพี่น้องอุ้ย เบาแล้วครับน้ำลายแตก ใส่แล้วแม่เนาะ
ใส่เลย
อืม เออเข้มข้นเนาะใส่หลายบ่แม่
โอ้พอพอพอสีเข้ม
อืม อืม มันต้องนัวตัว
เออ
ใส่ยังก็ไปใส่น้ำตาล
น้ำตาลแล้วมันไหน
มันคือล้นๆถ้วย <laughs> เอาพี่น้อง
ใส่ซีโน่ไปคือกัน
กินส้มบักค้อนำกัน
อย่าใส่หลายๆมันสีหวานมันสีบุ
นี่นี่ บักค้อได้มาจากต้นสดๆเลย
นี่
เอาอีกนะ
รสดี
เอาเอาแจวมาบัดนี้เออ
ใส่ซื้อรสก่อนไหมเว้ยจังสิเห็นของดี <laughs> มันนัวแต่ปลาร้ากันพอแห้งเลยเนาะ
อย่าใส่หลายเด้อ อย่าใส่หลายเด้อสิรสมันสิ ใส่ผงชูรส ปลาร้าก็พอแห้งแล้วปลาร้าเรานัวเลยปลาร้าเรานี่โอ้
โอ้ปลาร้าแซ่บนะ
น้ำปลาร้าพาแซ่บนะ
<laughs> มาเด้อพี่น้องก้อย
ข้าวคั่วบ่ ข้าวคั่วนี่ เอามานี่ แนวสุดท้ายพริก
<laughs>
พริกได้บ่เนี่ย บึบมาเอาคนเลยแม่บัดนี้คนเลย
มามามาใส่เลยทัพพี่โอ้บวง
เดี๋ยวไปเอาที่พี่บ่ <laughs> โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ว้าย
ไล่ไหลเด้อบาด
ทำลายเฮียแล้วพี่น้อง
<laughs> มาพี่น้องมา สดเลยแม่บ่ไหวแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาสมแขวน้ำลายไหล พี่น้องขึ้นจากดำนาใหม่ๆ
ดำหน้ายังยามนี่
โอ้ย
แม่พอแล้วแม่
ขยันตัวดำนา
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วไล่แตก
<laughs> โอ้ตัวใด มามาพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
แซ่บๆด้วยกัน
อืม
ไป มาคักแต่บักคอ
คักบ่บัดนี้ มะตะขอ อืม อืมบักขอ
ว้า
ลึดเลยบ่
เลือตัวสิเฮ็ดมันสิร่อนได้
ลึดเลยบ่ อืม อยากกินส้มมาโดนแล้วพี่น้อง
บ่บัก บ่เอาน้ำตาลใส่อีกวะ
เอาใส่ที่หลัง อืม ส้มจนขิงขนขิงลุกเลยพี่น้อง อืม
ใส่จังหน่อยเนาะ จังบ่สมโพดวะ
พี่น้อง บ้านพี่น้องทั้งภาคเหนือภาคใต้ เอิ้นคือกันบ่ ตะขอหรือว่าบักค้อบ้านทางอีสาน อืม
หมากค้อแล้ว <laughs> จะได้ จังหน่อย
ส้มดีขนาดส้มเขียวขนาดส้มเขียวดีแฮง อืม อืม
ว่าสิบ่ปอกมาหยันบ่ทันกินเนาะ ไล่มันไหล
ว้าย กินแล้วไปกินน้ำบัดนี้โอ้ย ระบายดีที่พี่น้องเนาะ
บ่ได้ยำดี
ให้แต่บ่ได้ยำ เลือดโลด โอ้ กำลังมันกำลังกำลังกำลังสุกพอดีแต่ว่ามันบ่ทันสุกคักแม่นเนาะ
เออ กำลังสิสุก
อืม กำลังหุ่มในนิดนึง โอ้ คักแท้เนาะมันเนาะ อืม
กินแล้วอย่าพาไปกินน้ำเด้
บ่
กินข้าวซะก่อน มันสิได้จองห้องน้ำเด้
เลือดอืม อืม
ว้า ไล่ไหล
ขนาดอยู่นอกจอสิขนาดใดเนาะ ในจอขนาดนี้ ให้โทรมาเนาะ กินน้ำเบิดก่อน <laughs> กำลัง กำลังเสียบไปบ่ได้ตอนนี้ อืม เอาเบิด
สามใน
น้ำมันนัวดีพี่น้องน้ำ อืม
เอาเบิดเอาเบิด ช่วยกันช่วยกัน
น้ำปลาร้าแล้วนัวอีดี
ยานแซ่บเนาะ
อืมแซ่บ
พอดีพอดีเลย ว่ามันสิเข้ม
น้ำปูร้าพาแซ่บ บ่เข้ม
บ่เข้ม
บ่เข้ม สูตรเราใส่นัวเลยนัวดี อืม เอาโดดสามหน่วยสามหน่วย
อืม
จงเลยเบิ้ง อืม
อืม
ถึงใจพี่น้องเบิ้งอีกหน่วยสุดท้าย แกให้เบิ้งพร้อม อืม
แค่น้ำกินน้ำบ่ได้ น้ำลายมันเหี่ยแตก
มันซาบ่
น้ำลายฟง
อืม สัวด้วยน้ำปูร้าพาแซ่บ น้องหมวย
ว้า
บ่าวแดงพี่น้องแซ่บของแท้เลยเอาก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเอาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ ทั้งบ้านพี่น้องเอิ้นคือกันบ่ หมากค้อทั้งอีสานเอิ้นเนาะหรือว่าภาคกลางเป็นตะข้อมาฮูภาคใต้ภาคเหนือเอิ้นคือกันบ่นะครับหรือว่าต่างประเทศเอิ้นจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อ เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนมันจะได้เป็นยาระบาย คลิปนี้เอาซ้ำนี้กับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ